สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่งานเทศกาลอาหารทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนไปถึง แปด ตุลาคมเลยค่ะ ทุกคนจ๋ามาเลือกซื้อเลือกหาของกินของใช้กันนะคะ และวันนี้แน่นอนค่ะ เจอกับหยินจะต้องมีของกินอร่อยๆมาฝากทุกคนแน่นอนจ้าวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปกินห่อหมกอร่อยๆจากประจวบคีรีขันธ์อ่าวมะนาวเลยจ้ะทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นของอ่าวมะนาวแท้ๆแล้วก็เป็นห่อหมกที่ไม่ผสมแป้งแล้วอร่อยมากๆเลยหยินเคยไปชิมมาแล้วจ้ะแล้วจะเป็นยังไงนั้นจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ตามมาเลยนะคะ
ว่าไงคะ แปดสิบห้าบาทจ้ะ ค่ะ อุ้ยห่อหมก พี่เอาแบงค์พันหรือแบงค์ย่อย
ว้าว อันนี้คืออะไรคะ
หน้าปูครับ
น้ำปู อันนี้จะใช้ส่วนไหนของปูคะพี่จ๋า
อ่า คือเราสั่งเป็นเนื้อปูมาเลย
โอ้ใช้เนื้อปูทำเลยใช่ไหมคะ
เขาก็จะทำใช่ครับ
แปดสิบห้าบาทจ้ะ จะใกล้เคียงที่สุดค่ะปลาหมึกอร่อยนะปลาหมึกไม่เหนียว
จ้าปลาหมึกกับกุ้งอย่างละก็ได้ค่ะ
จ้า ไม่เอาไปสี่อันร้อยอ่ะ สี่อันร้อยเอาไปสี่อันสิคุ้มกว่า เพิ่มตังค์แค่สี่สิบ
มันไม่เป็นไรพี่มันกินไม่หมด
เขาเก็บไว้พรุ่งนี้ไง ข้าวกี่กล่อง จ้า
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าร้านพอแดกได้นะคะ เป็นร้านห่อหมกทะเลจากอ่าวมะนาวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็คือพ่อค้าของเรานะคะกำลังย่างหน้าเตาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจ๋าอันนี้คือดูออกไหมคะว่าเป็น
อ่า
รสชาติอะไร
เราจะมีโค้ดของเราครับ
อ๋อมีสัญลักษณ์
ใช่ครับ
ค่ะ ที่ร้านมี กี่อย่างคะ
มีหกหน้าครับอ่ามีปูม้าปลาอินทรีสดไข่แมงดากุ้งปลาหมึกแล้วก็รวมมิตรครับรวมก็จะเป็นปูกุ้งหมึก
ปูกุ้งหมึก
ใช่ครับ
ขายดีสุดจ้ะพี่จ๋า
ก็มันจะ balance กันแต่ถ้าเป็น signature เลยจะเป็นปลาอินทรีสดกับไข่แมงดา
อืมไข่แมงดา
ใช่ครับ
อันนี้คือทำเองสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหม
อ่าก็เราจะทำที่บ้านที่ประจวบแล้วส่งมาทุกวัน
แบบนี้เขาเขาส่งมาทางรถไหนคะพี่
อ่าเราจะมีรถจากทางบ้านเรามาส่งที่กรุงเทพ แล้วก็จากกรุงเทพก็จะเป็นขนส่งที่วิ่งรถหลังโฟม
โอ้โห
เพิ่มข้าวฟรีนะ
อืม
โอเค ถ้าไม่อิ่มบอกลูกเพิ่มได้ แม่ค้าไม่คิดตังค์เพิ่มลูก จ้าเก้าหมื่นค่ะ
ปูปลาอินทรีไข่แมงดากุ้งปลาหมึกแล้วก็รวมนะคะเขาบอกว่าทานกับไข่ต้มก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะสี่ห่อแป๊บนึงข้าวไม่รับด้วยเหรอคะ
พี่เหรอ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขายดี
ปกติตามหน้าตาเลยขอบคุณค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอะไรคะพี่
ค่ะพริกน้ำปลาค่ะ พริกน้ำปลา
เป็นพริกน้ำปลาสูตรของทางร้านนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดิบเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
จ้ะ
นี่นะคะก็จะ
น้องดู น่าทานไหมล่ะ
น่าทานพริกเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเป็นหอมแดงนะคะ
ค่ะใช้มะนาวสดนะคะ ใช้มะนาวสด
รสชาติจะออกเป็นยังไงคะเปรี้ยวหวาน
อ่าจะเป็นเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็จะออกหวานนิดหน่อย แล้วอ่าเค็มก็มีบ้างนิดหน่อย ไม่เค็มมากค่ะ
ปกติแล้วเขาต้องทานอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมทุกคนค่ะบินตรงมาจากอ่าวมะนาวค่ะสดใหม่ทุกวันส่งมาจาก
อ่าวมะนาวประจวบค่ะ
จะบอกว่าร้านเนี่ยจะอยู่หน้าอ่าวมะนาวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีแฟรนไชส์หรือว่าขายส่งอะไรบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ก็มีค่ะ ก็คือถ้าหากว่าคือแฟรนไชส์เราไม่ได้ขาย แต่ถ้าลูกค้าสนใจรับเราก็ส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ตอนนี้ก็ส่งอยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากที่จะรับไปขายเนาะ
ค่ะโทรมาคุยกันได้ค่ะ
เดี๋ยวขอเบอร์เลยนะจ๊ะ
อ่าค่ะ มีเลยตามป้ายเลยค่ะ ชื่อร้านไพเราะมากค่ะ
ศูนย์หกสองห้าห้าหกสี่หกสี่หกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊ป๊อปเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ อ่านชื่อร้านให้ด้วยค่ะ อ่านชื่อร้านให้ด้วย
ร้านพอแดกได้ห่อหมกทะเลนะ
จ้าขอโทษนะเดี๋ยวหยิบให้จ้ามือจะได้ไม่เปื้อน
พอแดกได้นะคะ ต้องชื่อนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะของแท้จากอ่าวมะนาวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้รู้สึกว่าปูจะขายดีอยู่แล้ววันนี้
เอาสี่ห่อเลยไหม
อ่า
ใช่ไหมคะ
สี่ห่อแค่ร้อย
ใช่ค่ะ
กุ้งใช่ไหมคะ
เดียวนะ
แต่ว่าที่อ่าเมนูแนะนำเลยจะเป็นไข่แมงดาทะเลกับปลาอินทรีสดปลา
รวมหน้าได้
อันนี้
อินทรีสดนี่คือมันไม่เค็มเพราะว่าไม่ได้ดอง ค่ะเอามาคือปลาสดเอามาขึ้นมาทำเลยส่วนไข่แมงดาทะเลเนี่ยคือบอกได้เลยว่ามันมากค่ะ
ถ้าจะเอาไว้ทานตอนเช้าไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะเอาออกจากตู้
เคี้ยวแล้วมันจะมันมันหนึบหนึบจะฟินมากเลย
เอาออกจากตู้เย็น
เราจะแกะเอาแต่ไข่มันมาทำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ อร่อยรับประกันว่าอร่อย <laughs> ถามไม่ถูกเลย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าขายเป็นชุดแบบนี้นะคะชุดละหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองได้ไข่ต้มหนึ่งฟองแล้วก็
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครทานข้าวเยอะสามารถเพิ่มข้าวฟรีได้บางคนซื้อไปนั่งทานเสร็จปุ๊บไม่อิ่มถือกล่องข้าวมาแม่ค้าก็ตักข้าวเติมให้ฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มค่ะค่ะ
อ่าไม่ใจดีมากเลย ค้ามาแล้วลูกค้ามา
นี่นี่นี่อ่ะลองดูลองดูดู
มางานนี้นี่ถือว่า ผลตอบรับดีใช่ไหมคะ
ผลตอบรับดีค่ะนี่นี่นี่เมื่อกี้น้องถามว่าอะไรนะพริกน้ำปลา
นี่นะคะทุกคน พริกพริกกับพริกน้ำปลา
สั่งได้เลยลูก
ใช่ค่ะถ้าอยากจะรู้นะคะ อันนี้อ่าลองแบบ
สั่งได้เลยลูก
ชิมดูก่อน
อันนี้เป็นหน้าไหนคะ
อันนี้เป็นรวมมิตรค่ะ
รวมมิตร
รวมมิตรนะคะทุกคนจ๋าโอ้ยแกะให้กินสดๆแบบนี้เลย
จ้ะ
ปลากับไข่
หรือ
ค่ะ
แมงดา signature
รับประกันค่ะว่าอร่อยค่ะ
ทานวันนี้พรุ่งนี้ถ้าไม่มานอนไม่หลับ
ข้างในนี้จะมีส่วน ส่วนผสมของอะไรบ้าง
อ่าบอกไม่ได้สิมันเป็นสูตรของทางบ้านบอกกันไม่ได้
เห็นแล้วเห็นปลาหมึกแล้ว
ปลาหมึกใช้ปลาหมึกกล้วยนะคะไม่เหนียวค่ะเพราะว่าไม่ได้ใช้ปลาหมึกยักษ์ นะ
ให้น้องยังทานง่ายๆก่อน
เครื่องแกง
ค่ะ
นะ
นะ
ก็ข้าวก็น้องก็ซื้อแยก
พริกน้ำปลาไม่เค็ม
ไม่เค็มค่ะ
ไปสิบห้าบาทมีไข่ด้วย
ปกติแล้วหนูเคยกินอ่ะมันจะเป็นห่อหมกที่แบบว่ามีรสชาติเค็มนำเลยนะคะ
ถ้าน้องทานข้าวเยอะก็บอก
อือฮึค่ะ
ทุกคนอันนี้ถือว่าอร่อยมากจริงๆแล้วแบบว่าเต็มเต็มขอบเต็มคำนะคะ
ไม่ค่ะ ค่ะ
ดูเนื้อข้างในแน่นๆแล้วแบบว่าหอมเครื่องแกง
ค่ะ
นะ
อร่อย
แล้วตัวเนื้อห่อหมกจะนุ่มและเด้ง
แกะหรือแยกไป
ได้ ถือว่าขายดีมากๆเลยวันนี้เตรียมมาทำมากี่ห่อคะ
อ่าวันนี้เหรอคะ
สามพันห่อหรือเปล่า
<laughs> ไม่บอกบอกไม่ได้
ไม่บอกบอกไม่ได้
เดี๋ยวรู้ยอด
พันบวกพันบวกแน่ๆเพราะว่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวรู้ยอดขายไม่ได้
เพราะว่า คนหนึ่งเนี่ยสี่ห่อสี่ห่อเลย
ใช่ค่ะบางคนมา
ที่นี่ขายสี่ห่อร้อยนะ
บางคนมาตอนอ่าคือช่วงวันแรกๆจะซื้อกันสี่ห่อแต่ช่วงวันหลังๆมาเนี่ย
อ่าไข่แมงดาจะมีไหมแมงดา
บางคนมาก็จะซื้ออ่าสิบสองห่อสิบหกห่อค่ะ
อืม
ค่ะ
มันเก็บได้นานใช่ไหมคะ
อ่าก็คือของเราเนี่ยอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น แต่ถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้อย่างน้อยสองอาทิตย์โดยที่ว่ารสชาติไม่เปลี่ยน
แล้วเวลาอุ่นก็คืออุ่นยังไงคะ
ก็ออกมาอุ่นย่างอุ่นก็ได้หรือว่าอ่าเข้าไมโครเวฟอุ่นก็ได้จ้ะ
อ๋อทานง่ายนะคะทุกคนคะเป็นเมนูที่แบบว่า
ค่ะ
อืมอยากให้ลองจริงๆนะคะอย่าลืมนะชื่อนี้นะคะนี่เลยจ้า
ค่ะต้องมาลองนะคะ พอแดกได้ค่ะ
ทะเลย่างนะคะจากอ่าวมะนาวจ้า
ค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยนะคะพี่จ๋า แต่ยังไม่เคยซื้อกินเขาแนะนำ
คือถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้ากับเราเนี่ยตัวรสชาติมันจะเป็นรสชาติเดียวกันเพราะว่าที่ผมใช้อ่า แต่ได้ ห่อหมกอ่าวมะนาวมันมีเป็นหลายเจ้าเนาะก็เหมือนเราไปทานตามสั่ง ทีนี้พอพอเราใช้ชื่ออ่าวมะนาวอย่างเดียวมันจะกลายเป็นร้านเดียวกันไปหมดลูกค้าก็ไม่จำเราก็เลยต้องหาจุดเด่น